สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการน้องงูสวยงาม เพื่อประกอบการแสดง งานโฆษณา ถ่ายแบบ หรือเพื่อออกงานอีเวนต์ สร้างความบันเทิง และให้ความรู้ตามโรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานต่างๆ เพื่อละลายพฤติกรรมการกลัวงู และการเผชิญหน้ากับงูอย่างถูกต้อง และปลอดภัย ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้ม หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ สาม เก้า เจ็ด
นะครับ แล้วก็
สวยนะครับ
สวยสวยไอ้สวยสวยไอ้พี่เฮาพี่เฮาสวัสดีครับพี่เฮา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับพี่เฮา พี่เฮาเชิญหน้าเลยครับพี่เฮา
โอ้
ตอนนี้นะครับพี่เก่งก็อยู่กับพี่เฮาศรีบุญชูฟาร์มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เฮาศรีบุญชูฟาร์มพี่เฮาแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมเฮาส์ศรีบุญชูฟาร์มนะครับ
วันนี้
ก็เป็นฟาร์มกบ
ฟาร์มกบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
เอ่อ
ใช่
มีที่เดียวด้วยเปล่าครับพี่
มีที่เดียวครับแล้วก็หลากหลายมาก
หลากหลายพี่ทำไมถึงเป็นมีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็มีหลากหลายมีอะไรบ้างครับ
ๆมีอะไรบ้างเหรอตอนนี้กบที่ฟาร์มก็มีโอ้ยเกือบเกือบร้อยชนิดเลยนะครับเอ่อหลักๆก็จะเน้นทำของกบกบที่สามารถลูกค้าสามารถ เข้าซื้อ เข้าถึง แล้วก็ชอบในสวยงามแปลกอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เข้าซื้อเข้าถึงเนี่ยหมายความว่าไงสวยงามแปลกเลี้ยงง่ายหรือไงครับเหมาะกับเป็นการสัตว์เลี้ยง
เลี้ยงง่ายครับใช่ใช่ใช่บางอย่างเลี้ยงยากครับพี่เก่ง
อ่า
เอ่อจนไม่ไม่เหมาะกับมือใหม่ๆ
อืม
หรือว่ามือกลางๆก็ไม่เหมาะ
ครับ
พอเราด้านแบบ expert ไปเลยยากๆไปเลยอย่างเงี้ยครับก็ก็มีก็มี
โอ้ ก็มีนะครับ
ก็มีครับ
วันนี้มีอะไรน่าสนใจบิ๊กบิ๊กอ่ะดูแล้วอึ้งอึ้งว้าวว้าวอ่ะ
โอ้ เออกบยักษ์กับคางคกยักษ์เลย
เออเทียบความแตกต่างกันด้วยพี่เออนะครับ
ได้เลย อันนี้ไม่ยักษ์จริงนะ
อ่านี่บิ๊ก
พี่เก่งกลัวคางคกไหม
ไม่กลัวครับผมไม่เคยกลัวอะไรเลยผมกลัวโคอย่างเดียวโคโยตี้
ทำไมทำไมต้องทำไมต้องกลัวโคโยตี้อ่ะ
โคโยตี้ไม่กลัวหรอกกลัวหลังจากนั้น เฮ้ยพี่
อ่า
โอ้โห อันนี้คือ
ไอ้ เรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คางคกที่ใหญ่ที่สุดในโลก Giant Cane Toad
โอ้
นะ Giant Cane Toad
ผมเคยดูในสารคดีอ่ะเขาบอกว่าคางคกอ้อยไร่ไร่อ้อยหรืออะไรสักอย่างใช่ใช่ตัวนี้ไหมครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
ปกติดั้งเดิมของมันอ่ะถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกา
ครับ
อ่าประมาณทางตอนกลางของอเมริกา
อ่าฮะ
แล้วก็ไปแพร่กระจายอยู่ที่ ออสเตรเลีย
โอ้
อ่าแล้วมันมันเป็นถ้าอย่างออสเตรเลียเนี่ยเหมือนกับเป็น alien species เหมือนกัน
ครับ
อย่างเงี้ยครับใช่ ก็เพราะว่าหนึ่งของบ้านของเขาอ่ะมันไม่มีสัตว์อะไรที่กินคางคกได้
อื
แต่บ้านเราอ่ะอะไรกินคางคกพี่เก่ง
ม คน
ใช่
คนคน
คนกินคางคก
เออ
แล้วก็มีงูเห่างูจงอาง
มีงูเห่าโอ้
ที่สามารถกินมันทำให้ไม่ถึงแม้มันจะหลุดออกไปไม่เป็น alien species แน่นอน
ไถ่สารสองก้อนครับ ที่มันเป็น alien species เนี่ยเขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรแล้วมันไปได้ยังไงมันถึงกลายเป็น alien species อ่ะพี่
ปกติอะเขาจะออกไปกินแมลงที่ที่ไร่ไร่อ้อย
หมายถึงว่าคนที่ทำไร่อ้อยแมลงลุกลานคุกคาม
ใช่ ใช่ ลูกลานอันเนี้ยก็เลยเอาไปปล่อย
อ่า ก็เลยเอาคางคก คางคกชนิดนี้ไปปล่อย
ชนิดนี้ไป อ่าใช่ไปแพร่กระจาย
อ่า อื
แต่ถ้าอย่างมาจากออสเตรเลียนี่ราคาแพงมากนะ
ม อ่าฮะ
ใช่แต่แต่นี้เอาเข้ามาจากอเมริกา
พี่พี่เดี๋ยวผมถามนิดนึงทำไมออสเตรเลียมันแพงเพราะออสเตรเลียมันเป็น alien species เห็นเขาว่าทำลายกัน
ใช่แต่มันกฎหมายในการส่งออกมันค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
บล็อกหมดเลย
อ๋อหมายถึงออสเตรเลียไม่อยากให้ไม่อยากให้เอาสัตว์อะไรของเขาออกแม้กระทั่ง alien species ของเขา
ใช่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 ครับใช่ ใช่ แล้วก็อย่างถ้ามาจากออสเตรเลียเนี่ยสีเขาจะเข้ม
อ๋อ อ่า
อ่าเขาจะเข้ม
อ๋อหมาย
เพราะว่าน่าจะกินแมลงเยอะน่าจะสีเข้ม
อืมไอ้เกี่ยวไหมพี่กับอาหารสีเสือ
เกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไอ้เกี่ยวใช่ไหมฮะ
อาหารก็เกี่ยวทำให้สีสวย
อ๋อ
มีแคโรทีนอยด์
อืมอืม
มีเซลล์เม็ดสีอะไรต่างๆมันสารเร่งสีอ่ะ
อ๋อ เขาเขามีพิษเหมือนเหมือนคางคกบ้านเราไหม
อ่า มีมีครับมีมีไอ้ตรงเนี้ยพิษเยอะสุด
อ่า อ่า
อ่าพิษเยอะแล้วก็ตุ่มนี่มีพิษหมดเลยครับ
อ๋อ
แต่เนี้ยมันเชื่องแล้วมันจะยังไงก็ไม่ปล่อยถ้าเราไม่บีบมันแรงๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่บีบอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปล่อย
อ่า แต่บีบก็ปล่อยพิษได้
ใช่แต่บางครั้งอ่ะ
อ๋อ
เออถ้ามันเครียดมันปล่อยพิษจนหมดตัวเลยมันก็ตายเลย
อ๋อ
ใช่บางครั้งนะครับ
อ่าแต่ถ้าปล่อยน้อยๆนี่สามารถสร้างพิษขึ้นมาใหม่ได้
เออหาหาใน ไม่ได้ครับใช่ใช่
อืม
ไอ้พวกเนี้ยตอนเนี้ยเขาก็นิยมเลี้ยงเลี้ยงเพื่อสวยงาม อ่าสวยงามเลี้ยงดูเล่นเพราะว่านิสัยของเขาหนึ่งก็คือเขาไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยกลัวคน
อืม
จะไม่ค่อยกระโดดอะไรต่างๆครับ
ครับ
จะนิ่งจะเชื่องมากอันนี้ยังเล็กนะครับพี่เก่ง
อ่ะนี่ยังเล็ก
ยังไซส์รุ่นๆเนี่ย
อ๋อรุ่นรุ่น
ปกติถ้าอย่างมันยาวเต็มที่ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบห้าเซน
ยี่สิบห้าเซน
ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเคยวัดอยู่ประมาณสักยี่สิบ
อืมก็เรียกว่า
ยี่สิบได้อีกห้าเซน
ในชนิดของเขาคือคางคกที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ตัวนี้ยังไม่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่าเป็นเป็น
ยังไม่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่แต่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เด็กอยู่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ใช่ตัวนี้หนักโลกว่า
อ่า คางคกเนี่ยตัวผู้ตัวเมียขนาดเหมือนกันไหมพี่
ไม่เหมือนครับตัวตัวผู้เนี่ยจะเล็กกว่าตัวเมียอยู่สี่เท่าตัว
อืม
ตัวผู้ถ้าเกาะก็ตัวแค่นี้เอง
อ๋ออ๋อ
ตัวนิดเดียว
อ๋อ
แต่ตัวผู้อ่ะสีจะไม่สวยนะครับ
อ่าฮะ
ตัวผู้จะออกสีเขียวๆวันนี้ไม่ได้เอามาด้วยพี่เก่ง
อ๋อ พี่แล้วแล้วแล้วนี่เราฟาร์มพี่ก็ผสมพันธุ์ออกมาแล้ว
เสียดายไม่ได้เอามาด้วย ใช่ครับใช่ เอ
อืม่
อตอนนี้ทำ ผมจะทำแค่ปีละครั้งเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้เข้าสู่ปีที่สามแต่ปีนี้ยังยังไม่ได้ผสมครับ
ครับ อื
อ่าปีที่แล้วผสมไปแล้ว
ม ครับครับ
มันก็จะมีลูกๆปีที่แล้วอยู่ตรงนู้น
โอ
ปลายป้ลายปีอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าฮะอ่าฮะก็เนี่ย
อันนี้เป็นแม่พันธุ์หลัก
อ่าอ่า
ใช่เดี๋ยวเอาตัวเล็กเดี๋ยวไปเอาตัวเล็กก่อนดีกว่า
ตัวเล็กด้วยอ่ะมีตัวเล็กด้วย
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กมา อ่านี่ตัวเล็กๆพี่เก่ง
ตัวเล็กอ้าวตัวเล็กอยู่ข้างบนตัวใหญ่เอ้ยพี่ไอ้พวกนี้มันไม่กินกันใช่ไหมฮะ
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินไม่กินอ๋อ
เอกลักษณ์ของเขาคือดวงตาดวงตาเขาจะสวยมาก
อ่าตาหวานมาก
ใช่ตามันเหมือนเอ่ออธิบายอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
พี่พี่คางคกเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัตว์มงคลไหมไม่ผมผม
เอ้ยของของญี่ปุ่นเด้
ผมไม่ผมผมเห็นที่แบบคาบเหรียญคาบอะไรเนี่ยมันมีมันมีบางลัทธิบางอะไรก็ถือว่า
แต่มันจะมี จุดจุดที่สังเกตอีกอีกแบบหนึ่งไม่ไม่ใช่คางคกธรรมดา
อ่าครับผมนะครับ
อ่า อย่างนี้อย่างนี้
วันนี้วันนี้เรามาดูคางคกอ้อยเรียกคางคกอ้อยไหม
เออใช่แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเรียกคางคกผมเรียก
อ่า
Giant Cane Toad
อ๋อครับผมอ่าเท่เท่
เท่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 
ใจแอนเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับอ่า
Giant Cane Toad นะ
อ่านะครับ แล้วก็
สวยนะครับ
สวยสวยไอ้สวยสวยไอ้
เหี้ยทำไม่ทันทำไม่ทัน เอาเดี๋ยวเอาตัวเล็กออกก่อนเอาตัวเล็กออกก่อนโอเคตัวเล็กออกก่อน
เอาออกก่อนเอาก่อนเอาก่อน นะครับ
เอาตู้ตัวใหญ่ไปก่อนอ๋อเดี๋ยว
อ่า นะครับ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อ่าวันนี้วันนี้มาดูคางคกแล้วนะเออเห็นพี่พี่บอกว่าคางคกก็ต้องมีกบยักษ์
โอ้ปวดหัว อ่ามีกบยักษ์ครับใช่
อ่าเพราะวันนี้เราจะเปรียบเทียบระหว่าง คางคกยักษ์กับกบยักษ์อ่าว่ามันจะแตกต่างกันหรือว่า
ได้ได้
ชีวิตมันจะเหมือนกันไหมนะครับอ่า
อ่าครับลักษณะจะเป็นยังไงอ่าโอเค
อ่าอันนี้อันนี้คือกบยักษ์
กบยักษ์
อ่า โอ้ นี่นี่กบยักษ์
อืม อันนี้สองตัวนี้น้ำหนักพอๆกันนะครับ
อ่าแต่ยังไม่ใหญ่ที่สุด
อันนี้ยังไม่ใหญ่ที่สุด
อ่ายังไม่ใหญ่ที่สุด
อันนี้ยังจับมือเดียวได้อยู่
อันนี้ อ่าอันนี้คือกบ
อันนี้คือ Giant African Bullfrog
Giant African Bullfrog นะครับซึ่งเป็นกบแอฟริกา
อ๋อ แอฟริกาใช่แอฟริกา
ครับผมอ่า อ่าเนี่ยกบตัวเนี้ยมีความแปลกแล้วเดี๋ยวมันจะมาชีวิตของพวกเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยปกติพวกกบพวกอึ่งอะไรพวกเนี้ยตัวผู้มันจะเล็กกว่าตัวเมียใช่ไหมพี่
อ๋อ ใช่ครับ
อ่าแต่กบชนิดนี้
ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมีย
ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมียเป็นนั่นชนิดเดียวของโลกเลยมั้งเนี่ย
ใช่ ชนิดเดียวของโลกครับที่ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมียใช่ครับ
ที่ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมียและที่สำคัญเท่านั้นตัวผู้เลี้ยงลูกด้วย
เลี้ยงลูกออสใช่ครับเลี้ยงลูกอ่า
เลี้ยงลูกออสอ่าเป็นกบชนิดเดียวที่เลี้ยงลูกเนาะ
แล้วก็ดุมาก
ดุมาก
ดุมาก
อ๋อกินกันเองด้วยสิพี่อย่างเงี้ยอ๋ออ่า
โอ้กินกันครับ ถ้าขนาดต่างกันนี่กินกัน
พี่พี่ดูนะอย่างคางคกเนี่ยบางคนก็บอกว่าผิวพรรณขรุขระหน้าขยะแขยงแต่แต่นิสัยเขาก็เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออแต่เนี่ยนะดูโหดกว่านะ
โอ้หน้าโหดกว่าโอ
เออ
้
เออเออ นะครับ อย่างกบเนี่ยอย่างอย่างคางคกเนี่ยมันต้องมันต้องจำศีลไหมพี่
อย่างคางคกไม่ไม่จำนะครับไอ้พวกนี้ไม่จำ
อ่าแต่เห็นว่ากบ
แต่มันขึ้นอยู่กับสภาพสภาพอากาศ
กบตัวนี้ ครับ
ว่าสภาพอากาศเนี่ยมัน มันเอ่อถ้าอย่างเย็นไปเขาก็จะจำศีลขึ้นอยู่กับเราเลี้ยงดีกว่า
อืม ครับครับแต่กบนี้จำไหมพี่
อ่า ไอชนิดนี้ต้องจำครับ
จำศีลอ๋
ใช่เพราะไม่งั้นอ่ะมันจะไม่ฟอร์มไม่ฟอร์มไข่แล้วก็ไม่ฟอร์มอสุจิ
อ อ๋อคือจำศีลนี่เขาจะขุดดินไปเลยไหมฮะพี่ขุดดินแบบ
ใช่ครับในธรรมชาติจะขุดดิน
อ่า
ขุดดินมุดไปเลยครับ
อ่าแล้วตอนเลี้ยงในที่เลี้ยงอ่ะพี่
ในที่เลี้ยงเราก็จะใช้ใบไม้ปิดก็ได้
อ๋อเขาจะอยู่นิ่งๆหลับ
อยู่นิ่งๆหลับแล้วก็สร้างเมือกออกมาหุ้มตัว
อ๋อ
เหมือนปลาปอดนะครับพี่เก่ง
อ๋อ
สร้างเมือกออกมาหุ้มตัวหนาๆเลยแล้วก็หลับ
ครับ อื ม
ปกติส่วนใหญ่มันจะหลับนานประมาณหกเดือน
อืมหกเดือนเลย
หกเดือนใช่
อ๋อตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยหกเดือนอยู่เฉย
เนี่ย ใช่ใช่แต่บางครั้งอ่ะมันนานเกินไปทำให้มันผอม
ๆอ๋อ
อย่างบางครั้งเราก็ให้สามถึงสี่เดือนก็พอแล้ว
อ่า
ก็ปลุกเขาแล้ว
ปลูกเขากระตุ้นมีอะไรต้องมีอะไรกระตุ้นไหมครับพี่
อ่า เอ่อเติมน้ำลงไป
อืมก็เหมือนกับฝนมาฝนแรก
ใช่เติมน้ำลงไปครับเดี๋ยวเขาก็จะตื่นอ่ามากินอาหารมาอะไรต่างๆ
อ่า อืมอย่าง
ไม่งั้นก็จะผอมไปจะไม่ค่อยดีครับ
อย่างอย่างธรรมชาตินี่ที่เขาที่เขาจำศีลเนี่ยเพราะอะไรครับ
หนึ่งที่แอฟริกาครับมันประเทศมันแห้งแล้งครับ
ครับ
พอหน้าฝนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นหน่อย
อืม
พอฝนมาน้ำก็จะท่วมขังพอท่วมขังปุ๊บมันก็จะมีแมลงมีอะไรต่างๆพอน้ำเริ่มแห้ง
นะฮะ
อาหารมันก็จะน้อย
ครับ
แหล่งน้ำก็จะเหือดแห้งไป
อืม
เขาจะต้องหลับ ตอนตอนที่ดินยังนิ่มอยู่
อ
อ่าเพื่อตื่นมาอีกทีตอนที่ฝนมา
ืม อ๋อคือฝนแรกปุ๊บก็ตื่นเลยอ่า
ใช่ตื่นพอตื่นมาก็จะกินแบบบ้าคลั่งเลย
โอ
กิน้กินกินใช้เวลากินประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็จะเริ่มร้องผสมพันธุ์
อืม อ๋อก็คือถ้าในในธรรมชาติเนี่ยฝนตกแรกมาพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์มาลงแมลงอะไรมีเยอะ
ใช่ครับใช่
สัตว์ก็แบบมีกิจกรรมออกลูกออกหลานพวกนี้ก็จะมีอาหารใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ไม่งั้นมันก็จะไม่มีอาหารให้ให้กับลูกๆเขาครับมันก็จะตายไปอย่างเงี้ย
อ่า ครับครับ อืม
อันนี้ก็คือจะจำศีลทั้งตัวผู้และตัวเมียทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่
อืม อ่าครับผม
จะจำหมดเลยครับ
จำหมดเลยอ่าจำทุกขนาด
ใช่ ทุกขนาด
อ่า
ทุกขนาดเลยแต่แต่ถ้าอยากจะจำนานๆก็คือไอตัวใหญ่ๆเนี่ยจำนานหน่อย
ลูกลูก อืม
พอมาได้สารอาหารครบแล้วปุ๊บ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 กิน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 
อ่า
แล้วก็จะหลับเลย
ครับอืม
ไม่งั้นเผลอๆบางครั้งเลี้ยงลูกเสร็จ ก็หลับเลย
อืมครับผม
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้ก็มีลูกออสของกบมาด้วย
ใช่ครับมีมาด้วยครับ
แล้วก็ตัวเล็กด้วยเดี๋ยวเราเดินไปดูเลยเดิน
ได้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 
สำหรับบริษัทห้างร้าน หรือผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจต้องการนำ character ตัวการ์ตูน บ้านงูยิ้มตูน ไปประกอบสินค้าโฆษณาโลโก้ หรือเพื่อประกอบสื่อการเรียนรู้แอนิเมชันของเล่น ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้มตูน หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ สาม เก้า เจ็ด
นี่เราจะให้อันนี้เป็นลูกออสครับ
ลูกออสของเจ้ากบเจ้ากบตัวนั้นใจแอนบูฟ็อก
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ลูกออสอายุได้ประมาณสิบวัน
สิบวัน
ที่จริงอ่ะถ้าเลี้ยงเราเลี้ยงดีๆครับสิบห้าวันก็ขึ้นเป็นกบเลย
ออกขาหน้า
ใช่ออกขาหน้าได้เลยครับใช่แต่นี่เอามาโชว์งานก็คือไม่ได้ให้อาหารเลย
ขาหน้า อ่า อ๋อ
ที่จริงไอ้พวกนี้กินได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นผักต้ม
คือ
หรือว่าอาหารเม็ดสำเร็จรูปก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อืมคืออันนี้อันนี้ทางฟาร์มพี่เฮานี่จำหน่ายตั้งแต่ลูกออสเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ลูกออสเลยครับใช่ใช่
อ่า
อันนี้ก็จะเริ่มเข้ามาแล้ว
อ่าเนี่ยลูกออสก็ก็เลี้ยงง่ายนะพี่เลี้ยงง่ายนะ
อ่าเดี๋ยวมันพอมันได้กินอาหารปุ๊บมันก็จะเข้ามา
ไม่แล้วแล้วแล้วอย่างนี้อย่างนี้พอมันออกขาแล้วแล้วที่เลี้ยงเราต้องเปลี่ยนอะไรไหมพี่
พอมันออกขาใช่ต้องมีบกบกตื้นๆนะครับ
ต้องมีโบกมีอะไรไหม อืมอืมอืม
น้ำไม่ต้องเยอะแล้วไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ไม่ชอบน้ำเยอะ
คือเวลา อ๋อโบกตื้นๆหรือเราใส่แผ่นหินแผ่นไม้อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
อืม
อ่าเริ่มมี active แล้วเมื่อกี้ไม่ได้กินอาหาร
อ่า ครับผม
active เลยไม่ค่อยมาแล้ว
อ่า
ไอ้พวกเนี้ยมันลูกออสอ่ะเป็นลูกออสที่ค่อนข้างที่ชอบว่ายน้ำสังเกตจากแพนหางมันจะยาวมาก
ครับ อืม
แล้วก็ลูกออสของเขาเนี่ยปากมันจะเหมือนปลาดูด มันจะเล็มกินตะไคร่เล็มกินเอ่อเศษเศษซากสัตว์ซากพืช อ่าอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเริ่มมากินแล้ว active แล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เราก็ถืออันนี้ก็กบอันนี้ก็คางคกเนี่ย
ครับ
ในเมื่อในในเขาเรียกว่าอะไรในวงจรของพวกตระกูลกบคางคก อึ่งอ่างปาดเขียด มันแตกต่างกันยังไงอะพี่กบคางคกอึ่งอ่างปาดเขียด
อ่า ปกติ
กบ
ปกติต่างประเทศอ่ะเขาจะเขาจะแยกแค่สองแบบ
<laughs> แยกสองเอง
อ่า frog กับ toad
อ่าอ่า
อ่าแต่บ้านเราเนี่ยบางครั้งอ่า frog เนี่ยมันจะแยกออกไปไปเยอะ
ครับ
ถ้าอย่างอึ่งอ่างเนี่ยจะสังเกตเลยผิวหนังของเขาอ่ะจะจะเรียบเรียบ แล้วจะต้องอยู่ที่ชื้นชื้น
อืม
แห้งๆไม่ได้
โอ้
ถ้าอย่างกบอย่างเงี้ยยังพอขึ้นบก
อ่า
ได้
อ่า
คางคกอันเนี้ยจะไม่ลงแช่น้ำ
ไม่ลงน้ำเลยตัวแห้งตลอด
จะไม่ลงว่ายน้ำ ตัวแห้งตลอดสามารถอยู่เดินอยู่บนบกเดินตามที่แห้งๆได้
จะลงน้ำต่อเมื่อผสมพันธุ์ใช่ไหมฮะอ่า
อ่าถ้าอย่างใช่ครับถ้าอย่างเขียดเนี่ย เขาเรียกว่าน้ำห้าสิบ บกห้าสิบ
อืม
ถ้าอย่างอึ่งอ่างเนี่ยน้ำเจ็ดสิบห้าบกยี่สิบห้าแล้วกัน
อืม อืม
น้ำเจ็ดสิบห้าบกยี่สิบห้า
ครับ
ถ้าอย่างอ่าพวกปาด พวกกบต้นไม้อย่างเงี้ยครับก็คือจะบกร้อยเลย
โอ้ขึ้นอยู่บนอากาศด้วยอยู่บนต้นไม้ด้วย
เออจะ ใช่ใช่ ผมแยกผมแยกตามน้ำแล้วก็บกดีกว่า
อ๋อ
มันจะเข้าใจง่ายดี
ลักษณะการผสมพันธุ์และไข่เขาเหมือนกันไหม
ลักษณะไข่ของคางคกเนี่ยเอกลักษณ์ไข่ของคางคกคือจะเป็นแพ
เป็นแพร
จะเป็นยาวๆต่อกันไข่เม็ดสีดำ
อืม
ยกเว้นที่จะเป็นเผือกที่จะเป็นไข่เม็ดสีขาวแต่เอกลักษณ์ของมันก็คือ
เป็นสาย
ไข่มันจะยาวเป็นสาย
เป็นสายอ่า
ใช่ถ้าเราเห็นในธรรมชาตินี่เราสันนิษฐานว่าอันเนี้ยคือคือไอ้คางคกแน่นอน
อ่าอ่า
นะครับ
อ่า
ถ้าอย่างพวกปาดหรือว่ากบต้นไม้ส่วนใหญ่จะทำเป็นกระเปาะ
อ
อยู่มาเป็นโคโลืนีเป็นกลุ่มก้อน
ม อ๋อตามต้นไม้ใช่ไหม
ตามต้นไม้หรือว่าตามขอบขอบบ่อ
อ่า
ขอบอะไรต่างๆเงี้ยครับ
อันนั้นคือจะจะไข่ในบนบก
ใช่บนบก
อ่าบนบก
แต่ถ้าอย่างเป็นพวกกบเขียดส่วนใหญ่จะไข่ในน้ำ
อืม
อ่าถ้าอย่างกบ กบหรือว่าเขียดเนี่ยบางครั้งก็จะแยกแยกกบเขียดอึ่งก็จะแยกตามเอ่อเขาเรียกว่าความแตกต่างของลูกออสอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าส่วนใหญ่ลูกออสของกบเนี่ยจะเป็นลูกออสที่เป็นเป็นตัวล่ามากกว่า
โอ
เป็น้ผู้ล่า
กุล่า
อ่าเป็นผู้ล่าก็คือกินได้ทั้งพืชแล้วก็ทั้งสัตว์ แต่ถ้าอย่างลูกออสของของเอ่ออึ่ง
อืม
ของอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ถูกล่าก็จะคือจะกินพืชเป็นเป็นหลัก
เป็น เป็นเหยื่ออ่าอ่าอืม
ใช่ใช่ใช่ มันจะแยกโหแยกเยอะ
ครับครับ
อ่าแต่ลูกออสกบยักษ์เนี่ยเป็นลูกออสที่ที่ที่ไม่กินตัวอื่น
หนึ่ง ไม่กินตัวอื่นไม่กินกันเองด้วย
ใช่ ไม่กินกันเองครับแล้วจะอยู่กันเป็นวงฝูงๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืม
วันนี้ก็มาจำหน่ายในงานตัวสามร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย พี่พี่พูดถึงกบเนี่ยผมก็ได้ดูสารคดีอะที่เวลาอ่า อะไรนะน้ำมันแห้งแห้งแล้งเนี่ยตัวผู้เนี่ยเป็นคนดูแลลูกออส
ครับ ใช่
จะคอยดันดัน
ใช่
หาน้ำแหล่งน้ำให้ลูกออสใช่ไหมฮะ
ใช่ ลูกออสก็จะรู้ครับ มันจะมันจะตามเมือกตัวตัวพ่อไป
อ่าฮะ อ๋อ
เขาจะรู้เขาจะฉลาดมาก แล้วตัวผู้อ่ะตัวพ่อพันธุ์นะถ้าให้เลี้ยงลูกแล้ว
อืม
ดุมาก
อืม
เอามือไปใกล้อย่างนี้ไม่ได้เลย
ครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเรื่องอาหารดีกว่าสองตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันกินอะไรบ้างพี่
ไม่ได้เลย อันนี้ส่วนใหญ่จะกินแมลงครับ
แมลงใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็แมลงเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยสามารถกินกินเอ่อเขาเรียกว่ากบด้วยกันได้
อ่า <laughs> กบด้านก็ลูกเจี๊ยบก็ได้
ลูกเจี๊ยบก็ได้งูก็ได้
อ่า
แต่อันเนี้ยส่วนใหญ่จะกินแมลงเป็นหลักครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเอกลักษณ์ของมันก็คือไอ้ตัวเนี้ยคางคกเนี่ยเวลามันกินมันจะใช้ลิ้น
อ่าอ่า
ดีดเข้ามาดีดเข้ามาแต่อันเนี้ยเวลามันกินมันจะกระโดด
อ๋อ ฮุบอ่าอ่าฮุบอ๋อ
ฮุบ งับเลย อ่า อันนี้คือเอกลักษณ์ของมันก็คือเหยื่อถ้าเหยื่อใหญ่ไปมันจะไม่กินแล้ว
ครับอืม
อ่า มันกินไม่ค่อยได้
อืม
แต่เราสามารถให้ให้หนูแช่แข็งได้นะ
ครับ
เอาไปใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นล่อหน่อยนึงอ่าประมาณนี้
ให้เขาเข้าเข้ามางับอ่าใช่ใช่ มันจะได้สมบูรณ์พันธุ์
อ่า
แล้วก็ฟอร์มสวยๆ อย่างเงี้ยดีกว่า
ครับอ่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูลูกกบก่อนลูกกบอยู่ด้านนู้นมีใช่ไหม
โอเค ลูกกบได้เลยครับ
อ่า อันนี้นะครับเราก็มาดูตู้ของ กบ
อ่านี่กบ
อ่า African bullfrog Giant African bullfrog ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ Giant African Bullfrog
อ่า อ่าอันนี้เผลอไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เน่เน่เน่อ่าลูกเขาลูกเขานะครับอ่าก็มีจำหน่ายนะครับในงานนี้ด้วย
อ๋อนี่ลูกเขา ใช่ครับ
นะครับ พี่เลี้ยงนานไหมจากจากจากตัวนี้ถึงตัวใหญ่เนี่ยนานไหมครับพี่
อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ อ๋อเดี๋ยวก่อนขอปิดกัน
<laughs>
ถ้าอย่างไซส์ไซส์เล็กหนึ่งนิ้วเงี้ยมามาไซส์ห้าหกนิ้วเงี้ยครับจะใช้อยู่สองถึงสามปี
สองสามปี
สองสามปี แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆอ่ะบางคนอ่ะอัดอาหารเต็มที่หนึ่งปีก็ได้แล้ว แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันอ้วนไป
ครับ โอ
มันทำให้ตัวกบอ่ะจะอายุสั้น
้ ครับครับครับ
อ่า เพราะว่ามันกินเยอะมันอ้วนฉุ
อืม
เดินไม่ได้เลย
อืม
บางคนอ่ะเลี้ยงเลี้ยงเพื่อเอาเอาขนาดว่า แต่ผมมองว่าให้สุขภาพมันดีด้วยดีกว่า
โอ้
อ่า ไปว่ายน้ำไปตากแดดให้มันก็ได้กระโดดอะไรบ้างเงี้ยครับ ดีดีกว่าดีกว่า
พี่อย่างวงจรชีวิตของไอ้เจ้าไจแอนท์ทั้งสองตัวเนี่ยทั้งกบทั้งคางคกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับวงจรชีวิตหมายถึงว่าเอ่ออายุที่จะผสมพันธุ์กับอายุไขเลย
วงจร อายุไขเนาะ อ่า ถ้าอย่างคางคกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณปีกว่า
นะฮะ
แต่ปีกว่าเนี่ยยังไม่ได้ไม่ได้ขนาดแม่ตัวนี้นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า แต่ก็สามารถที่จะวางไข่ได้
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าอย่างกบยักษ์เนี่ยเอกลักษณ์ของมันก็คือมันวัยเจริญพันธุ์มันช้ามาก
ครับ
ตัวผู้เนี่ยถ้าเลี้ยงจริงๆก็ต้องสองปี
อืม
ตัวเมียถ้าดีๆก็สามปี
โอ้
ใช่ถึงถึงจะโอเคนะครับ
อืม
อ่าสองปีบางครั้งยังไม่มีไข่เลย
ครับครับ
อ่า
แล้วอายุที่อายุไข
อายุไขอันนี้อยู่ประมาณยี่สิบปี
ยืนไหมอายุยืนไหม ยี่สิบปีเลยเหรอ
อันนี้สามสิบ
โอ้
อันนี้สามสิบปี
ต้องสามปีสามสิบปี
เพราะว่ามันได้จำศีล
อ๋อ
อ่า มันเลยทำให้มันอายุได้ยืนสามสิบถึงสามสิบห้าปีแต่อันนี้อยู่มาสิบห้าถึงยี่สิบปีประมาณนั้นแค่นั้นเอง
อืม ครับ อ๋อโอ้
แต่ส่วนใหญ่กบทั่วไปอ่ะถ้าเราเลี้ยงดีๆอะครับ อยู่ได้สิบปีขึ้น
อืม
อ่าขึ้นอยู่กับการดูแลเลย
ที่ที่พี่เขาเพาะพันธุ์มาเนี่ยระหว่างกบสองตัวเนี้ยใจแอนทั้งสองตัวเนี้ยนะครับในตลาดเป็นไงบ้างครับได้รับความนิยมไหม
ครับ ได้รับความนิยมมากนะครับ
ครับผมอืม
ไอตัวนี้ผมมาทีหลัง
อ่า
ไอตัวนี้มาก่อน
ครับ
อ่าใครมีกบยักษ์ก็ต้องมีคางคกยักษ์
อ่าใจแอน
อ่ามัน เขาเรียกว่าของคู่กัน
ของคู่กันเหมือนตอนนี้แน่ของคู่กันอ่า
ใช่ของคู่กัน ใครมีกบยักษ์ก็ต้องมีคางคกยักษ์อ่า
อ่าใช่
แล้วมันเป็นตัวที่ขายดีที่สุดคางไอ้กบยักษ์นะครับ
อืม
เป็นตัวที่ทำรายได้มากที่สุดในฟาร์ม
ครับ
มากกว่าพวกกบต้นไม้มากกว่าอะไรต่างๆ
อ่า
ใช่ใช่ตัวนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเพาะพันธุ์ยากหน่อย
ครับ
อ่าเดี๋ยวอนาคตอนาคต อยากให้มันได้เป็นเผือกนะ
อ๋อแต่ยังไม่มีใช่ไหมพี่
อ๋อลุ้นลุ้นอยากอยาก
ลุ้นอยู่อ่ะยังมีลุ้นมีลุ้น
อยากอยากจะได้ลุ้นอยู่ใช่ใช่
เฮ้ยผมเห็นแวบๆว่ามีมี
สีแปลก
มีแบบออสแปลกๆมาบ้างแล้วไม่ใช่เหรอฮะเออยังลุ้นอยู่ใช่ไหม
ๆอ๋อมีมีมีใช่ใช่ โอ้ยมีมีมีเยอะเดี๋ยวอุ๊บอุ๊บไปก่อนอุ๊บอุ๊บไปก่อน
อุ๊บไว้ก่อนอ่า
อ่าเดี๋ยวค่อยมาออกรายการพี่เก่งอีกทีหนึ่งอ่า
อ่า ได้ครับ
สำหรับคุณผู้ชม ห้างร้าน ผู้ประกอบการท่านใด ถูกใจคลิปรายการ ต้องการสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์โฆษณา สถานที่และสินค้า หรือสนใจทำ content เพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์สถานที่ของท่าน ติดต่อพี่เก่งได้ทาง เพจบ้านงูยิ้ม หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ สาม เก้า เจ็ด หรือสนับสนุนได้โดยตรงที่เบอร์บัญชี หรือ คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรายการต่อๆไป ขอบคุณครับ
ใช่
อ่าวันนี้ให้พี่เขาฝากฟาร์มดีกว่า ฝากฟาร์ม
อ่าฝากฟาร์มก็ถ้าอย่างน้องๆหรือว่าลูกเอ่อลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อที่สีไอแฟนเพจสีบุญชูฟาร์มได้เลยนะครับ
ครับผม
ใช่เข้ามาทักทายพูดคุยไม่ซื้อไม่ว่า
อ่า อ่า
มาแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าสอบถามหาความรู้อะไรได้หมดครับได้หมดได้หมด
ครับ ก็จริงๆแล้วที่ศรีบุญชูฟาร์มก็ไม่ได้มีกบมี
ใช่มีมีหลายอย่าง
คางคกอย่างเดียวมีสัตว์หลากหลายมากเลยนะครับเรียกว่าถ้าวันนั้นไปเที่ยวฟาร์มนี่เต็มอิ่มเลย
ใช่ใช่ใช่หลายอย่างครับ เต็มอิ่มเลยครับ
นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปรายการของเรานะครับก็กดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
subscribe กดติดตามนะครับแล้วพี่เก่งจะหาคลิปดีๆนะครับ
ได้เลยครับผม
มาฝากอีกนะครับ
ได้เลยครับพี่เก่งครับผม
สำหรับวันนี้นะครับพี่เก่งพี่เฮานะครับน้องกบน้องคางคกสองตัวนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ